โอ้โหเฮียอวตารหรือยักษ์วะน่ะ
คุณโอมคุณโอม
เดี๋ยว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  ไปแล้วไปแล้วเรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่ง
อันนี้ออกไปทางแฟนตาซี
調整できるんだよね。
หืม
鏡があって、左右で。
ออกแนวเป็นยุโรปยุโรปแฟนตาซีแฟนตาซี
อ๋อ ตะกี้กูมาญี่ปุ่นมา
ทาง
ทำไมมันไม่มีแบบไทยบ้างวะ แบบไทยอะ
แบบไทยไม่ทำใหญ่ขนาดนี้หรอก
<laughs> เหมือนกับสารพักใจใช่ปะ
สารพักใจก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ เดินไปเดินก็ทั่วละ
เอาเบียร์หยิบไม่ได้โอ้ไม่สมจริงเลย
อุ้ย เอ้ยพนักงานครับ น่ารักจังเลยมีแฟนหรือยังอะ <laughs> น่ารักจังเลยมีแฟนหรือยัง
เดี๋ยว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 
อันนี้กุญแจห้องนี่หว่า
ไม่น่าใช่
เอ้ยไม่ใช่กุญแจห้องพวงกุญแจ
เฮ้ย เลือกบัตร เอ ที เอ็ม ได้ด้วยอะ เอาบัตรสีไหนดี <laughs> มันมันทำอะไรได้อะบัตร
อุ้ย
เอ ที เอ็ม เนี่ย
อ๋อมันให้ซื้อ
<laughs>
มันให้ซื้อไง อารมณ์ไปทางฮาวายแล้วทีนี้
ทางเอเชียเราอะทางเอเชียเรา
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ ออกแนวมาเลเซียนิดนึงนะเนี่ย
ใช่ใช่ก็ทางแถบเอเชียเรา เฮ้ยเดี๋ยว ไหนไปดูดิได้อวตารหรือเปล่า อย่าหลอกฉันนะอย่าหลอกฉันนะ
โอ้โห
เออสรุปมึงทำมาหลอกกู
สวยอยู่ นี่ไงมันมีหัวใจให้คลิกด้วย แต่คลิกได้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะ สวยจังเลย
มันคืออะไรสตาร์ทกดสตาร์ทไปแล้ว อะไรคือกดสตาร์ทอะ เฮ้ยอะไรอะ
โอ้เล่นสงกรานต์
เดี๋ยว
เล่นสงกรานต์ เล่นสงกรานต์
ถึงจะบอกว่าสวยเอาอวตารไม่ได้นี่มันน้อยใจมากเลยนะ
นี่มันมีหัวใจให้กดลองกดดูดิ นี่เนี่ยหัวใจตรงเนี้ย
เฮ้ย เดี๋ยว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  น้องขยับได้ด้วย โอ้โหไอ้เหี้ยอวตารหรือยักษ์วะนะ
คุณดูคุณดู
เดี๋ยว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  ไปแล้วไปแล้ว เรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่ง
<laughs> ว้าว
ยังยังไม่หยุด
จริงๆสวยนะ แต่ไม่รู้ว่า
เนี่ยน้องนอนแล้ว
ใช่ แต่ไม่รู้ว่า แต่ไม่รู้ว่าเอาที่ไหนอะ
ซื้อที่ไหน
อะไรวะนั่นน่ะ
เมืองอะไรวะ
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> คนที่เจ้าของหน้านี้ต้องแบบ ต้องเซ็นลิขสิทธิ์ให้ให้ทำก่อนวะเนี่ย
そうっすよ。
เอ้าเขาเข้าไปไง
こういう風な、
เออ
เขาซื้อตั๋วมาเหรอ
中にいる時の処理がそういう感じなんすか。
ตัวไหนอะ
今開いてるっすもんね。
<laughs> ไม่ไม่มี
อ่ะแล้วแล้ว
เฮ้ยรถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้ว
力見ると開いてるっす。
แล้วมันจะจอดเปล่าอ่ะ
だから入ると、
จอดดิใช่ไหมวะ
さっきの閉じ込められる現象。あ、あ、やばい。
แล้วทำไมเขาเปิดแล้วทำไมเขาเข้าไปได้อ่ะ
あ、閉じこ、閉じ込められた。
เราเปิดเราเปิด
閉じ込められた。
เอาเปิดแล้ว
あ、自分今、閉じ込められた。
เฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
多分、さっきの紫さんと同じ現象になった。内側入っ
เฮ้ย
โอเคโอเค
แม่ แม่งเป็นแบบอลังการมากเลยอ่ะ
อยู่บนนี้เลยอยู่บนนี้เลยอยู่บนนี้เลยดูดิ ดูดิมันพาเราไปอยู่ไหน
อารมณ์แม่ง อารมณ์แม่งเหมือนไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นจริงๆอ่ะ
ใช่ใช่บนนี้เลย เออ ไหนดูดิมันจะเร็วแค่ไหนอะอยากเห็นอะ
รถไฟหัวกระสุนนะเปล่า
ไปไม่ได้อะ
ไปแล้วมันเนี่ยกำลังวิ่งอยู่
อุ้ยเหมือนเหมือนเหมือน เอาเดี๋ยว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 เราตาใครบักวะนะ อุ้ย มันเหมือนแบบสมจริงมากเลยอะ ตอนนี้ดูในจออัลต้าวายแบบว่า สมจริงแบบเหมือนแบบตัวเองพิ้วไปกับมันอะ
<laughs>
โอ้โหเชี่ยขนลุก
จะไปไหนก็ได้นะ แต่อย่ากลับไปที่เก่า <laughs> เรามาไกลมากแล้ว <laughs> เรามาไกลมากแล้ว
ขี้เกียจเดิน ไม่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 ถ้ากลับไป ถ้ากลับไปที่เก่าก็แค่ขึ้นขึ้นรถไฟกลับมาที่เดิม
นั่นคือวิธีใช่ไหม
อ๋อนี่ไงมันจอดมันจอดสถานีเก่าจะสถานีเก่าสถานีนี้ไม่ต้องลง สถานีไหนเนี่ย
เดี๋ยวดูก่อน
อ้าว สถานีไหนวะ
มันเหมือนที่เดิมเลยนะ อ๋อ มันให้ มันให้นั่งเล่นเฉยๆ
โอเคถ้าที่เดิมก็ลงดีกว่างั้น
มันให้ มันให้นั่งเล่นเฉยๆส
ลงไง
รอประตูเปิด
รอรอรอประตูเปิด
อากิฮาบานะ
โอเคถ้าที่เดิม อ๋ออากิฮาบะ อ๋ออากิบะ
อากิ
อากิฮาบานะก็แย่แล้ว
สวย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 
เปิดโลกอะ
แต่ไม่ใช่ญี่ปุ่นนะเนี่ย ดูดูเหมือนดูเหมือนเป็นอ่า
ต้อง มันมีต่างมันมีหลายประเทศไง
ญี่ปุ่น
มีหลายประเทศไง
อ๋อ
ไม่ใช่ญี่ปุ่นนะเนี่ย
ดูแล้วมันไม่ใช่ญี่ปุ่นแน่นอน
คือตอนเปิด คุณคุณดูตอนเปิดแรกแบบเซิร์ฟเต็มเลยอะเซิร์ฟแบบคนเข้าสองสามร้อยคนอะ
เอ็น พี ซี ทำไมหน้าตาเหลี่ยมๆจังเลย
ก็ map มันเพิ่งเปิดเนาะ map เลยทำให้เซิร์ฟ
จริงๆมันทำให้สวยกว่านี้ก็ได้นะ
เนี่ยเนี่ยมันจะมีตรงนี้ ใช่ใช่แต่เขาเอาไว้วางขายอวตารไงตรงนั้นเนี่ยวางขายนั่นน่ะ
อ๋อ สวยมาก
เนี่ยตรงนี้ เนี่ยดูดิ
โหนี่
มึงขายพิกเกอร์เหรอ
ไอ้ที่แบบที่ประเทศญี่ปุ่นเขาฮิตกันอะนะ
กด กดซื้อเด้งเข้าเว็บเหมือนเดิม กดกดซื้อเด้งเข้าเว็บทันทีอ๋อนี่ไงนี่ไงมันมีขายแล้วเนี่ย เปิดหน้าการขายแน่แน่ขายได้ด้วย
อารมณ์เหมือน
รับอวตารสิบสี่ตัวชุดโลลิ
นี่ไง นี่ไง อวตารมันอยู่นี่ นี่อวตารอยู่นี่ อวตารอยู่นี่
ไหนอะ
นี่นี่นี่ตรงนี้
อ๋อนี่เหรอ ไหนลองกดนะ
ว้าว
อืม
ไม่มีอะไรบนหัวด้วย
โอ้โหน่ารักไหนมีอะไรบ้างปะตอนนั้นเฮ้ย มีชุดด้วยเฮ้ยน้องมีชุดด้วย
เซฟได้ด้วยใช่ไหม
<laughs> เซฟได้หมดทุกตัวเลยนะ
โหโคตรดีเลยอะ ว้าว frame rate ก็ตกเลย
เนี่ยตรงแถวๆเนี้ยสวย แต่ทำไมภาพเป็นอย่างนี้ได้หมดเลย
โดนไปที frame rate ตกเลย
ฮะ
<laughs>
อะไรนะอะไรนะ
กดอัดคลิปแล้ว frame rate ตกเลย โตเกียวทาวเวอร์ สวยมากเลยอะ ถ้ามองจากตรงเนี้ย
こんちタシトリのリリアです。エヌティーティードコモのエックスアールブースようこそ。エヌティーティードコモが描くエックスアールの世界、体験してみてね。
ว้าว
こんにちはにわにー。タシットリのシエルです。エヌティーティードコモのエックスアールブースへようこそ。ドコモのエックスアールブース、新しい世界が広がってるよ。ぜひ見に来てください。
ว้าว โอ้โห คุณหล่อจัดไง คุณหล่อจัดไง ก็ธรรมดาแหละ คุณหล่อเนาะ โอ้โห จับมือหน่อยไหมครับ เอาลายเซ็นหน่อยไหม ว้าว โคตรเจ๋งเลย